ได้ของเล่นมาใหม่ อันนี้เขาเรียกว่า Fire Control Unit รุ่น X ศูนย์ หนึ่ง มันจะเป็นอุปกรณ์ที่จะทำให้ปืนพกของเราเนี่ยกลายเป็นปืน เอส เอ็ม จี แบบนี้เลย ข้างในมันมีอะไรบ้างเดี๋ยวไปดูกัน พามพาม ก็คู่มือ สักอันสักอย่าง แล้วก็ที่ติดกริปกันลื่น แล้วก็อันนี้คือพระเอกของเรา อันนี้เลยทำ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 รุ่นนี้ยี่ห้อนี้ครับ เขาทำมาเพื่อ Sig Sauer พี สามสองศูนย์ เท่านั้น ไม่ว่าจะเป็นตัว Full ตัว Compact ตัว Carry ก็คือตัวเล็กแค่ไหนก็ใช้เป็นนี้ได้หมด แล้วมันก็ไม่ต้องเอาปืนทั้งอันเนี่ย ใส่เข้าไปในนี้นะ วิธีจะทำให้ปืนพกของเรากลายไปเป็น เอส เอ็ม จี เนี่ยก็ไม่ยาก ก็ถอดปืน SIG ของเราออกมา พอดีว่า SIG เนี่ย เขาเรียกไอชุดแชสซีตรงนี้ว่า Fire Control Unit เหมือนกัน ก็เลยเข้าใจว่าเป็นที่มาของไอยี่ห้อเนี้ย Fire Control Unit เนี่ยเขาเลยตั้งชื่อมาแบบนี้ วิธีใส่เข้าไปก็ เปิดอย่างนี้ใส่ ชุดลั่นไกหรือ Fire Control Unit ลงไปแบบธรรมดาเลย เหมือนเวลาใส่กลับเข้าไปในปืนอะแฮะ เหมือนไหม แล้วก็ใส่ตัวนี้ลงไปแทน อ่ะพอใส่เข้าไปเรียบร้อย ถ้าผมปิดตรงนี้ก็เหมือนปืน SIG เลยเห็นไหม เขาเอาเทคโนโลยีของ SIG มาออกแบบไปตัวนี้อีกทีนึงผมว่านะ แล้วเราก็เอาสไลด์ชุดบนของเราเนี่ยใส่เข้าไปปกติเลย ใส่กลับเข้าไป ชวับ เนี่ยเหมือนเป็นปืนกระบอกแล้ว ปืนเดิมเลย ถ้าปิดตรงนี้ก็ไม่รู้หรอก เห็นไหมเหมือนปืนกระบอกเดิมเป๊ะ ลั่นไก ฮะ ยิง เวลาใส่ก็ค้างสไลด์ก่อนนะ แล้วก็ปิดอันนี้ลงไป เฉยๆดันตรงนี้ มับปิดเข้าไป เสร็จแล้ว ใช้ได้สองฝั่งเลย ถ้ามี safe ก็ใช้ได้ อาจจะนี้เขาเจาะมาให้สองฝั่งเลยสำหรับคนมือซ้ายมือขวาได้หมดเลย แมกกาซีนก็ใช้เหมือนเดิมได้ โอเค อ้าว อ๋อ ยังไม่ได้ใส่ปุ่มปลดล็อกแมกกาซีน อันนี้ต้องย้ายจากอันนี้เข้าไปก่อน หน้าตาก็จะประมาณนี้ มันยังเหลือข้างในอีกนะ ผมเดาว่าอาจจะใส่กับพวกลำปลายเกลียวแล้วก็ใส่อะไรต่อออกมา เขาบอกว่าใส่ได้ทั้งเก้าได้ทั้งสี่ศูนย์ สาม ห้า เจ็ด ซิก ได้หมดเลย อ๋อ แล้วก็เดี๋ยวใส่พันท้าย ผมเอาพันท้ายมาด้วย อันนี้เป็นพานท้ายของ เอ็ม พี เอ็กซ์ Gen ใหม่ แล้วก็ขันน็อตตรงนี้ใช้น็อต ที ยี่สิบเจ็ด ไอ้น็อตหัวแฉก ห้า ดาว เดี๋ยวผมจะไปลองเอาปืน พี สามสองศูนย์ เอส พี ที่เจ้าหน้าที่ตำรวจมีกันเยอะๆ เอามาลองใส่ดูว่ามันใช้กับปืน Compact ได้จริงหรือเปล่า อันนี้ก็ใช้ตัวปืนของสวัสดิการล็อตสวัสดิการนะครับ พี สามสองศูนย์ เอส พี ก็ใส่เข้าไปแล้ว นี่ใช้ safe ได้ เดี๋ยวใส่เข้าไปก่อน พานท้ายก็ไปถอดของ เอ็ม พี เอ็กซ์ มา safe ก็ใช้ได้ทั้งสองฝั่ง ปืน พี สามสองศูนย์ เอส พี รุ่นนี้มี safe ก็ใส่เรียบร้อย อันนี้เป็นแมกกาซีนของ เอ่อ พี สามสองศูนย์ เอส พี เลย เสียบเข้าไป ก็อยู่เรียบร้อยใช้ได้เลย ปกติ เกินมานิดหน่อย เพราะว่าไอ้ด้ามตัวนี้มันเอามันใส่ compact ก็ได้ไง เพราะฉะนั้นอันนี้มันเป็นแมกกาซีนของปืน full size มันก็เลยโผล่มานิดหน่อย แต่ก็ไม่มีปัญหา ถ้าใส่แมกกาซีนของ พี สามสองศูนย์ เอ็กซ์ ไฟว์ Legion ใส่เข้าไป ก็ใช้ได้อยู่ดี อันนี้เป็น charging handle เราจะค้างตรงนี้ก็ได้นะ สมมติว่าไม่มีแมกกาซีน เราจะค้างโบดู ก็ดึงขึ้นมา แล้วก็ยกขึ้นอย่างนี้ มันก็ค้างโบได้เหมือนกัน ก็คือค้างสไลด์นั่นเอง ถ้าเราจะให้สไลด์มันวิ่ง แทนที่เราจะปลดด้วย คันล็อกสไลด์ตรงนี้สองฝั่งที่มันมีทั้งซ้ายทั้งขวา เราตบ charging handle นี่เลยก็ได้ มันก็วิ่งกลับไปเหมือนกันยิงได้เหมือนเดิม charging ได้ทั้งสองฝั่งมือซ้ายมือขวาได้หมด คนถนัดซ้ายก็ใช้ได้ นะ คนถนัดซ้ายก็ใช้ได้ มี charging ให้ใช้สองฝั่ง ค้างสไลด์ ค้างโบได้เหมือนกัน ตบโบได้วิ่งเหมือนกัน แจม เวลายิงก็ปรับพานท้ายได้เหมือนเหมือน เอ็ม พี เอ็กซ์ เลย เหมือน เอ็ม พี เอ็กซ์ มากเลย หา Red Dot มาใส่จบเลย วัสดุของมันเนี่ยเป็น โพลิเมอร์นะ เป็นยาง ซึ่งก็สะดวกมากนะ ถ้าจะเอากลับไปเป็นปืนปกติก็ ก็ดันออกข้างหน้าได้เลย มาครับแบบนี้ออกมาแล้ว อันนี้คือท่อนล่างของ พี สามสองศูนย์ เอส พี นะครับ แต่ว่า ผมจะลอง ใส่สไลด์ full size เข้าไป คิดว่าใส่ได้อยู่แล้วล่ะ เพราะว่ามันเป็น Sig Sauer พี สามสองศูนย์ เหมือนกัน ก็น่าจะใช้แพลตฟอร์มเดียวกัน โอ้ ใส่ได้ อืม แหม แหม ใส่ได้เลย เพราะฉะนั้นถ้าคุณมี เอ็กซ์ ไฟว์ Legion อยู่แล้ว แล้วคุณมี พี สามสองศูนย์ Compact อยู่แล้ว หรือคุณมีกี่ พี สามสองศูนย์ กี่ กี่รุ่นก็แล้วแต่เนี่ย คุณใส่ไอ ชุดลั่นไกของมันเข้าไป แล้วคุณก็จะสลับสไลด์ได้กี่แบบก็แล้วแต่คุณเลย ก็ถือว่า เป็นของเล่นที่ดีมากเลยนะสำหรับคนที่อยากยิง เอส เอ็ม จี แต่แบบไม่อยากจะซื้อปืนอีกกระบอกอะไรอย่างเงี้ย ก็เอาแค่ตัว Fire Control Unit ตัวนี้มาเปลี่ยนก็ใช้ได้เลย โอเค เดี๋ยวเดี๋ยวลองไปยิงดูว่ามันจะประมาณไหน